นึกออกไหมน้องไม่ใช่ต้องยอมพี่ไม่ใช่
อืม
อืม
พี่ต้องเสียสละให้น้องโนกฎกติกาถูกต้องและผิดเท่านั้น
ว่าไปตามถูกตามผิด
อืม
ใช่เกิดก่อนเสียสละให้น้องบ้านนี้ไม่เคยใช้
เนาะ ไม่ได้เนาะ
อืม
ไม่ใช่
อืม
น้องจะดิ้นไม่ได้ของเล่นดิ้นไปเลย
อืม
ไม่ผิดก็คือผิด
ซึ่งจริงๆผมว่าสำคัญเลยคือต่อให้กฎกติกามันจะแบบเยอะแยะแค่ไหนอะแต่แม่คุยกับทุกคน
อืม คุยคุยเยอะคุยคุยจนแบบลูกเดินหนีอ่ะเป็นคนพูด
คือคุย คุยแล้วบอกเหตุผลเขาอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
ลูกอ่ะสอนเป็นพันครั้งก็ต้องพันครั้งนะ
อืม
เอาให้จำเอาให้แม่งเข้าในเส้นเลือดเลยคืออะไรที่มันจะต้องเตือนก็คือต้องเตือน
อืม อืม
สังเกตไหมไปร้านอาหารข้างนอกเด็กวิ่งได้ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
อืม
อืม
หืมตีนะลูกเราถ้าไปได้เบิร์ดกะโหลกเลยนะ
อืม
อืม
ไม่ได้
ลูกสี่คนอะแม่ห่วงใครมากที่สุดห่วงใครมากที่สุด
เอ่อจริงห่วงเนาะห่วงห่วงนะจริงๆจะห่วงออกู๊ดอาจจะเป็นเพราะเขาใส่แว่นไง
ห่วง
อืม
อ่า
มาเองไงแล้วกูเป็น
อืม
อืม
คนที่ไม่ทันพี่ทันน้องเลยในสี่คน
อืมอืม
อืมอืม